And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
โอ้ไม่นะ นี่ฉันตายแล้วเหรอนี่ โอ้ไม่ สรุปว่า ฉันตายแล้วแน่นอนเลยอะดูสิ ตอนนี้ฉันจะต้องเก็บความดี ให้ได้เป็นนางฟ้า ทูตสวรรค์ให้ได้ ข้างหน้ามีรอยยิ้มส่งให้ฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเก็บคัมภีร์ฮึบโอ้โห จะเลือกอะไรดี ระหว่างซาตานกับเทวดา นางฟ้าผู้แสนสวย งั้นฉันขอเลือกเป็นนางฟ้าแสนสวยก็แล้วกัน โอ้ไม่นะ นี่ฉันตายแล้วเหรอนี่ ไม่ เอาละค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Destiny Run ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะต้องเก็บคัมภีร์ โอ้โห ตอนนี้เรากลายเป็น devil ไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บคัมภีร์ซาตานให้ได้เยอะๆนะคะ โรสกับการ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกกันแน่นอน มา คราวนี้เราจะกลายเป็น devil แสนสวย โอ้โห ข้างหน้ามีเหล่า devil ที่เป็นเหรียญเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บให้ได้เยอะๆ เพื่อกลายเป็นสาวกซาตาน เย้ เอาแล้วค่ะ ตอนนี้เราสามารถเก็บเหรียญซาตานมาได้เยอะแยะมากมายเลย อ่ะ ทีนี้เลือกยากแล้วสิ ขอเป็น angel นางฟ้าบ้างก็แล้วกัน ตอนนี้เราจะต้องเก็บถ้วย นี่นี่ เก็บถ้วยได้เยอะๆนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องนี่เลย ทำความดีด้วย เอาแล้ว ปีก angel เริ่มงอกแล้วค่ะ เกมนี้แหม เป็นการเลือกที่ยากมากมายเลยนะคะ ระหว่างซาตานกับนางฟ้าฮึบแต่ว่าด่านนี้ขอเป็นนางฟ้าแสนสวย เก็บปีกนางฟ้าให้ได้เยอะๆ เอาละค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้ากลายเป็นทูตสวรรค์หรือเปล่า เย้ ไหนที่สุด เราก็สามารถกลายเป็นทูตสวรรค์นางฟ้าแสนสวยได้แล้วนะคะ มาดูซิว่าคราวนี้เราจะเป็นอะไรดี อ่ะ มาเป็น devil ดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเก็บนี่กะโหลก โอ้โห ดูสิ ตอนนี้กลายเป็น devil แสนสวย โอ้โห เดินกลางมาก โอ้โห เขางอก <laughs> ยิ่งเขางอก ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ว้าพอเป็น devil นะคะ ความดีจะไม่มี เราจะมีแต่เรื่องร้ายๆ เอาล่ะ เก็บ เก็บ เก็บเหรียญ devil โอ้โห เก็บได้เท่านี้เองจ้า มาต่อกันในเลเวลต่อไปกันดีกว่านะคะ ดูสิว่าเราจะเลือกเป็นอะไรดีฮึบ มาไหนๆก็เป็น devil แล้ว เราจะเป็น devil ให้สุดทาง โอ้โห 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 พอเราเลือกคัมภีร์เทวดาแล้วนะคะ พลังงานของ devil เขาจะหายไปนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกให้ถูกทางค่ะ ถ้าเราเลือก choice เป็น devil แล้วเนี่ย เราจะต้องเก็บคัมภีร์ของ devil ให้ได้เยอะๆ นี่ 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 มาแล้ว โอ้โห เห็นไหม พอเราเก็บคัมภีร์ได้น้อยเนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าไปสู่ด่านข้างในได้นะคะ มาจ้ะ เรามาเลือก choice กันดีกว่า หลังจากที่เป็น devil มานาน ฉันขอกลายเป็นนางฟ้าผู้แสนสวยบ้างดีกว่า ฉันอยากเป็น angel <laughs> ทีนี้โอ้โห ดูสิ เธอเดินเฉิดฉายน่ารักมากๆ พอกลายเป็น angel แบบความดีมาล้นเลยอ่ะ โอ้โห แปลงร่างแล้วน่ารักมากนี่ ปีกนางฟ้ามาแล้ว โอ้โห ดูสิ เดินแบบสง่างามเฉิดฉาย สวย นี่ไอ้นี่ เก็บให้ได้เยอะๆนะคะ โอ้โห เสียดายจังเลย อีกนิดเดียวแท้ๆเลยเราก็จะสามารถเก็บเหรียญนางฟ้าเทวดาได้แล้วนะคะ เอาละจ้ะ ไปกันต่อดีกว่า คราวนี้เราจะเลือกอะไร มาติดใจ angel โอ้โห คราวนี้เราจะต้องเก็บพิณหรอโอ้เป็นพิณของนางฟ้านะคะ ต้องเลือก choice นี่คัมภีร์ความดี ข้างหน้า ข้างในนิดเดียวอึบอึบอึบโอ้โห เกือบหล่นไปแน่ คราวนี้เราจะต้องเออโอ้โหหล่น โธ่นึกว่าจะสามารถบินได้ บินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหลบ หลบให้พ้น ฮึบ ชึบ มาแล้ว ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวาง ฟึบ หมุน โอ้โหคราวนี้เราจะต้องเลือกดอกกุหลาบแสนสวย จึ๊บจึ๊บจึ๊บเลี้ยงให้ดี แล้วก็เก็บพิณนางฟ้า หลบ หลบ เย่คราวนี้เราจะเป็น angel แสนสวยที่สามารถเข้าไปเก็บเหรียญข้างในได้หรือเปล่า ฮึบ ชึบ ชึบตีเย่ เย่ เย่ เอาละค่ะ ตอนนี้เราสามารถเก็บเหรียญมาได้เยอะมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราสามารถเก็บเหรียญมาได้เยอะๆนะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนชุดได้แน่นอนเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห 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 ดูสิ มีสิ่งกีดขวาง ความดีเท่านั้นชนะเลิศ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้เก็บมาได้ค่อนข้างเยอะอุ้ยมี choice ให้เลือกระหว่างเป็นโจรกับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นฉันเป็นนางฟ้า ฉันจะต้องชอบช่วยเหลือจ้า ปะปะข้างหน้าเลย โอ้โห นิดเดียว อีกนิดเดียวแท้ๆ เราจะสามารถเก็บเหรียญได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรจ้ะ choice นี้เราจะเลือกอะไรดีนะ เป็นนางฟ้าให้สุดทาง อุ้ย มีอะไรอ่ะ โอ้ เป็นทางเดินของนางฟ้านะคะ มันจะมีเหมือนกับเลเวลขึ้นมาให้เรานะ อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คืออะไรไม่มั่นใจ อ๋อ พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบให้เราบวชนั่นเอง เป็นนักบวชนะจ๊ะ ทึบ นี่เผยแผ่ศาสนา ฮึบ ชึบ เย่ เย่ เข้าไปแล้ว ข้างใน เย่ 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 คราวนี้เก็บเหรียญมาได้เยอะแน่นอนเลยจ้า มา ไปกันต่อ เลือกเป็นอะไรดี เป็นนางฟ้าก็แล้วกันจ้า ข้างหน้ามีหลุม ฮึบ ต้องหลบ เก็บพิณนางฟ้าแล้วก็ต้องหลบ โอ้โห ข้างหน้ามีให้เลือกปลูกพืชกับตัดต้นไม้ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเลือกปลูกพืช ทำความดีเพื่อเก็บแต้มบุญให้กลายเป็น angel มา ประตูสวรรค์เปิดออก เข้าไปในอุโมงค์ความดี เก็บเหรียญให้ได้เยอะๆ อึบอึบอึบเย้ <laughs> เดินมาซะเหนื่อยเชียวปะไปกันต่อในเลเวลต่อไป คราวนี้เราจะเลือกเป็นอะไรดีนะ เลือกเป็น Devil ดีกว่าค่ะ มา มาแล้ว เก็บคัมภีร์ Devil อย่าให้หล่นนะ ข้างหน้ามีอะไรอะ่ะ ดูเหมือนว่าจะมี Devil ขวางทาง แต่ว่าตอนนี้เราเป็น Devil อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Devil ขวางทางแบบนี้เขาจะให้นี่เลย เขาจะให้อะไรเนี่ยบอกบุญเหรอ <laughs> ไม่ใช่ เขาจะให้เราเป็น Devil ง่ายขึ้นนั่นเองจ้า มาจุ๊บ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 โธ่ อีกนิดเดียวแท้ๆปะไปกันต่อเดี๋ยวเลเวลหน้าเนี่ยพี่ฝนขอเป็น Angel หรือว่าจะเป็น Devil ดี เมื่อกี้เราเป็น Devil แล้วรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกแบบมันมาก เพราะฉะนั้นขอเป็น Devil บ้างนี่ นี่ไอ้มาแล้ว เปลี่ยนเป็นสายพัง โอ้โห ต้องหลบมาฮึบ เลือกการต่อสู้ สันตรงสันติไม่เอาแล้ว ต่อสู้ดีกว่า มา โอเค ดูสิ ดูท่าเดินซะก่อน <laughs> ท่าเดินหาเรื่องมาก <laughs> โอเค ไปกันต่อ เลเวลนี้เลือกเป็น นี่ Angel อู้ มี Devil ขวางทางนะคะ ซาตานขวางทาง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บคัมภีร์ไบเบิล นี่ เปลี่ยนร่างแล้วจ้าฮึบ ทางซ้าย นี่ ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กิน นี่ ไปต่อนี่ โอ้โห แปลงร่างเรียบร้อย เดินเหยียบไปบนเส้นทางของนางฟ้า เข้าไปในประตูทูตสวรรค์ แล้วก็จะเก็บเหรียญนางฟ้า เพื่อที่จะได้เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรอะ <laughs> ตกลงเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่ฝนคิดว่านะคะ ถ้าเราสามารถเข้าไปในด่านแบบเลเวลสูงๆเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมได้นะ เห็นไหม ตอนนี้เขาเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยน map แล้วเนาะ มีการอัปเดต map ขึ้นมา ฮึบ มีแบบว่าให้ลอดอุโมงค์ความดี เสริมบุญบารมีของเรา ฮึบ นี่ นี่ <laughs> โอเค ตอนนี้เราสามารถเข้าไปเก็บเหรียญนางฟ้าได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เข้าไปลอดอุโมงค์บอกบุญได้แล้วนี่ เพิ่มความดีให้ชีวิตสดใส เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเลือกเป็น Angel แล้วก็ Devil ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆแล้วก็จะเลือกเป็น Angel หรือเป็น Devil อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ วันนี้ bye จ้า วู้ฮู้ ลอดอุโมงค์ความดี เก็บเหรียญ Angel เย้ ฉันกลายเป็นนางฟ้า <laughs>